มินิฮาร์ท80 ครั้ง ขอเสียงเพลงดังขึ้นหน่อย ช่วยกันนับมา หลังกินช่วยกันนับนะ อ่ะ1 2 3เอานับหน่อยสิ นับหน่อยสิทำไมไม่นับอ่ะ เอาใหม่ มา อะไร เดี๋ยว นับซะเอื่อยเลย คุณผู้ชมหลับหมดแล้ว ขอแบบเร็วๆ ตามจังหวะนี้ เมื่อกี้5แล้วนะ ไป 80แล้วเหรอ 85เหรอ อ่ะ 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46โอ๊ยเหนื่อยอ่ะ 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80